ช่วงที่สองของคุยเฟื่องเรื่องเคเบิลนะครับ เมื่อช่วงแรกก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าความโชคดีของสมาชิกเจริญเคเบิลทีวีนะครับที่จะได้กล่อง ที ทู เนี่ยความโชคดีแรกคือสามารถนำกล่องนะครับไปใช้กับสายของเจริญเคเบิลทีวีได้เลย
ครับ
อย่างที่สองอะครับ
ครับ คือวันนี้เองเนี่ยถ้าเราเอากล่องตัวนี้ไปต่อสายเจริญเคเบิลทีวีเราก็ต้องเข้าใจว่าได้รับได้แค่
ครับ
สี่สิบแปด ช่อง
คือโดยปกติ
กสทช
ถ้าโดยปกติทั่วไปถ้าติดผ่านเสาเสาอากาศของเขาอะนะฮะ
อ่าครับ
ได้แค่ สี่สิบแปด ช่องของกสทช
ซึ่งวันนี้มีแค่ยี่สิบเจ็ด นะ
ตอนนี้ได้ใช่ครับมีแค่ ยี่สิบเจ็ดช่องถ้าติดวันนี้ก็ดูได้แค่
มีแค่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ช่อง
ยี่สิบเจ็ด เท่านั้น
ครับ
นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็ด้วยความโชคดีที่คุณโอมบอกเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
ปรากฏว่าเจริญเคเบิลทีวีเราก็มีระบบดิจิตอลของเราเองด้วย
จริงๆเรามีช่องของเรา
เรามีอีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง
ครับ
แล้วเราสามารถทำเพิ่มได้อีกเป็น สองร้อย ช่องก็ได้
ในอนาคตนะฮะ
ในอนาคต
เอาตอนนี้ที่เอาที่
นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนนะ
อันนี้เอาที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อน
ครับ
ปรากฏว่าในกลุ่มร้อยกว่าช่องตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
เราอะสามารถเอาร้อยกว่าช่องเนี่ยใส่เข้ามาในกล่อง ที ทู ได้ด้วย
หมายความว่าใช้กล่อง ที ทู ที่เราจะที่เราเลือกแล้วนะฮะที่เราที่เราคัดสรรว่าเหมาะสมกับการใช้งานกับของเราเนี่ยนี่แหละคือสาเหตุที่ว่าต้องคัดสรร
ครับ ครับ ครับ
นะฮะนี่คือเฉลยให้ทราบเลยว่าทำไมเราต้องเลือกก่อน
ครับ
สมาชิกอย่าเพิ่งรีบซื้อ
อย่าเพิ่ง
เพราะว่าบางรุ่นอาจจะรับสัญญาณต่อท้ายช่องของเราไม่ได้
ใช่ครับ
นะให้ใจเย็นๆ
ฮะ
นะครับพอรุ่นไหนที่ได้เนี่ยเราจะเลือกมานะครับแล้วถ้าซื้อกับเรายิ่งมั่นใจใหญ่ว่าได้ชัวร์
ครับ ใช่ครับ เราเทสก่อน
นะครับสี่สิบแปดช่องกสทชถ้ามาครบก็ดูได้ครบ
ครับ
นะครับและยังได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบช่องดิจิตอลของเจริญเคเบิลทีวี
อันนี้แบบเจ็บๆนะ เริ่มต้นก่อน
สตาร์ทนะฮะ
จะสตาร์ทที่ร้อยแปลว่าเราจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โห บวก
บวกสี่สิบแปด
สี่สิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปดช่อง
เพราะฉะนั้นกล่องนี้ไม่ใช่กล่องทีวีดิจิตอลธรรมดา ถ้าผ่านสายเจริญเคเบิลทีวี
ถ้าใช้ ใช่ นะฮะอันนี้คือความพิเศษสองต่อ
ครับ
สำหรับสมาชิกเจริญเคเบิลทีวีนะครับตอนแรกใช้กับสายเราได้
ครับ ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องซื้อเสาจะไม่ต้องกังวลเรื่องจะมีจุดอับสัญญาณตรงไหนหรือเปล่า
ครับ
นะครับอันนี้สามารถใช้ได้กับสายเจริญเคเบิลทีวี สี่สิบแปด
ครับ
ช่องครบก็ดูได้ครบตอนนี้ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ช่องก็ดู ยี่สิบเจ็ด ช่องของทีวีดิจิตอล
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เจริญเคเบิลทีวีเพิ่มดิจิตอลของเจริญ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่องเข้าไป
ครับ
ก็รับชมได้เลย
ครับ
โอ้
แล้วในกลุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่องเนี่ยต่อไปอาจจะเป็น
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อย ช่อง
ค่อยๆเพิ่มไป
ซึ่งช่องพวกนี้เป็นช่องที่เจริญเคเบิลทีวีซื้อลิขสิทธิ์
ตรงมาเลย
ตรงมาเลย
ครับ
แล้วช่องรายการที่อยู่ในระบบอนาล็อก
อ่า
ของเจริญเนี่ย สัญญาณมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ
ครับ
หรือหลายคนบอกว่าได้ชัดแล้ว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวดูผ่านกล่อง ที ทู ที่เรา test ผ่านแล้วเนี่ยนะครับ จะรู้เลยว่าชัดคืออะไร
ไม่ชัดคืออะไร
ไม่ชัดคืออะไร
แต่ย้ำนะฮะว่าต่อให้ใช้กับ ที ทู Analog หกสิบสี่ ช่องก็ยังวิ่งอยู่นะ
ยังออกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ยังใช้อยู่นะฮะ
คือต้องเรียนอย่างเงี้ยว่าบ้านสมาชิกหลายท่าน
ครับ
ไม่ได้มีทีวีเครื่องเดียว
จริงๆ บางท่านมี สองจุดสาม จุดนะฮะ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป
ครับผมมีหลายจุดก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากใครไม่อยากจะเสียตังค์เพิ่มอะไรก
ทุกจุด
็เอาคูปอง
ใบเดียว
คูปองอันนี้เอามาเดี๋ยวเอาอันนี้หนึ่งกล่องไปติดเข้าไปปุ๊บ
ครับ
จุดนั้นก็จะได้ ดู
ทีวีดิจิตอล
ทีวีดิจิตอลกสทชสี่สิบแปดช่อง
ครับ
ดูช่องเจริญเคเบิลทีวีอีกเป็นร้อยช่องอยู่ในกล่องนี้กล่องเดียว
ร้อย ครับผม
เป็นระบบ High Definition แล้วก็ระบบ Standard แล้วแต่ระบบส่งสัญญาณของแต่ละช่อง
แต่ละช่องนะฮะ
นะครับส่วนจุดอื่นๆไม่อยากเสียตังค์อ่ะ
ก็ดูเหมือนเดิม
ก็ดูเหมือนเดิมไป
แล้วถ้าติดอันนี้เข้าไปปั๊บ หมายว่าค่าบริการต้องจ่ายเพิ่มไหม
ไม่ต้อง
ได้ดิจิตอลต้องเพิ่มไหม
ดิจิตอลเคยจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแหละ
นั่นหมายความว่านะฮะ ถ้าโดยสรุปง่ายๆนะครับ
ครับ
กล่อง แลกซื้อกับเจริญ
ครับ
นะครับ เจ้าหน้าที่เราไปติดตั้งให้โอเคอาจจะมีค่าติดตั้งนิดหน่อยนะครับถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ไม่ไม่มาก
ครับ ครับครับ ครับค่ามอเตอร์ไซค์
ค่าเดินทางค่าค่าน้ำมันเขาอ่ะนะครับ
ครับ ครับ
ค่าบริการยังคงเดิม
เหมือนเดิม
ไม่ได้บวกนะครับ
ไม่ได้บวก
ไม่ได้บวก เพราะว่าสัญญาณอนาล็อกก็ยังดูได้
ครับ
นะครับ สัญญาณอันนี้ดูเพิ่มเข้าไป
ครับ
นะครับ และที่สำคัญได้ดิจิตอลเพิ่มเข้าไป
และภาพชัดขึ้น
ภาพชัดขึ้น หลาย ๆ ท่านกังวล มันจะเหมือนของ ซี ที เอช ไหม ต้องคืนกล่อง
อ่าตรงนี้เองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าพอเอากล่องนี้ไปแล้วเนี่ยพอเอาเจริญเอาช่องลิขสิทธิ์เจริญใส่ต่อหางเข้าไป
ครับ
ต้องเรียนนะแล้วว่ามันเป็นมันเป็นลิขสิทธิ์ของเจริญ
ช่องรายการนะฮะ
ที่จะที่จะให้สมาชิกหรือไม่ให้
ครับ
ท่านอยู่ดีๆเนี่ย จะเอาไปติดเองเนี่ยโดยที่ไม่แจ้งเราไม่ได้นะครับ
ต้องแจ้งนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเองเนี่ยถึงบอกว่า ใครก็ตามเนี่ยที่ไปซื้อกล่องมาแล้วจะติดช่วยแจ้งเราด้วยเราจะได้ register ว่า
ลงทะเบียนว่า
ท่านได้รับสัญญาณเราผ่านกล่องดิจิตอล
ครับ
เพราะว่าช่องลิขสิทธิ์ที่เราซื้อมาเนี่ยเรามีเรามีการระบุในสัญญาเหมือนกันว่าเราจะออกอากาศในระบบอนาล็อกหรือออกอากาศในระบบดิจิตอล
จำนวนเท่าไหร่ ครับ
หรือออกอากาศทั้งสองระบบ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยเราจะเอาสัญญาณที่เราได้ลิขสิทธิ์ในระบบดิจิตอล
ครับ
มาออกอากาศในกล่องดิจิตอลของที
ดิจิตอล
ทู
ครับผม
เพราะฉะนั้นบ้านหลังไหนเอาไปดูก็ต้อง
แจ้งเรา
แจ้งเราเราจะได้ register ขึ้นมาให้เพราะนั้นนั่นคือเราทุกอยากจะให้บอกว่าถ้าท่านได้คูปองมาแจ้งมาที่เรา
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาคูปองกล่องนี้ไปติดให้ท่านก็เซ็นเอกสารรับ รายการดิจิตอลเราไปก็จบไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ครับ คือง่ายๆว่าไม่ต้องเพิ่มขั้นตอน
ไม่ต้อง
ไม่หนึ่งคือไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อนะครับไม่ต้องไปยืนงงตัดสินใจอะไรทั้งหลายแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สองคือไม่ต้องติดต่อกลับมาว่าท่านใช้ระบบดิจิตอลของของกสทช
ครับ
นะครับ ถ้าติดตั้งกับเราเนี่ยมันจะจบในขั้นตอนเดียว
ใช่ครับ
นะครับ ทุกอย่างจะเบ็ดเสร็จรวมถึงการติดตั้งให้เลยนะฮะ
เรียนย้ำอีกทีหนึ่งนะเจริญเคเบิลทีวีไม่ได้ขายกล่องทีวีดิจิตอล
ไม่นะครับ เราก็เอากล่องยี่ห้อเหล่านี้แหละ
เราเราไม่ได้ขึ้นทะเบียนกสทชว่าเราเป็นเจ้าของกล่อง
นะฮะ
กล่องเป็นของท่านไม่ใช่ของเรา
พอวันหนึ่งท่านยกเลิก
ท่านยกเลิกท่านก็เอากล่องนี้แล้วไปซื้อเสา
แล้วก็ใช้ได้เลย
แล้วเอามาต่อเสียบต่อเข้าทีวีท่านก็ดูทีวีดิจิทัลได้ สี่สิบแปดช่องเท่านั้น
สี่สิบแปดช่อง ครับ
ช่องของเจริญก็จะไม่มีเพราะไม่ได้ดูผ่านสายของเจริญ
ดูไม่ได้ เจริญเคเบิลทีวีนะครับ
เห็นไหมลูกค้ายกเลิกก็ ก็ปกติ
กรรมสิทธิ์กล่องก็จะเป็นของลูกค้านะครับไม่ได้เป็นของเจริญ
เป็นของท่าน ทีนี้สิ่งที่เราจะจะทำเพิ่มเติมก็คือว่าวันนี้เองเนี่ยสมาชิกของเจริญเนี่ยมีอยู่สองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งคือติดกล่อง ซี ที เอส ไปแล้ว
อ่ะมีอยู่แล้ว
ซึ่งเราให้ยืมใช้กล่อง
ครับ
เราไม่ได้ให้ฟรี
ใช่ฮะ
เราให้ยืมใช้กล่อง
พอถ้ายกเลิกต้องต้องคืน
ซึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นกล่อง standard
กล่องเล็กนะฮะ
กล่องเล็ก
ครับ
บางส่วนก็จะเป็นกล่อง high def
ครับอันนั้นก็จะเป็นแพ็คใหญ่
นะครับวันนี้เองเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเราเอากล่องตัวนี้ไปให้แล้วเนี่ย
ครับ
ติดแล้วเนี่ยเพราะนั้นกล่องเล็กของ ซี ที เอส ตรงนั้นเองเนี่ย
ครับผม
ท่านไม่จำเป็นละ
ต้องนำคืน
เอากบมาคืนนะครับเอามาคืนเราจะได้เอาไปคืนให้
ครับ
ซี ที เอส เขา
ต้องแจ้งยกเลิกระบบนี้นะ
เราจะแจ้งยกเลิกระบบอันนี้ไปเลย
ต้องต้องอย่างนี้นะฮะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือสมมุติว่าบ้านท่านตอนนี้ท่านติด ซี ที เอช อยู่
ครับ
แต่ท่านบอกว่าท่านท่านก็ดูแค่ปกติ
ครับ
ไม่ได้ดูเน้นกีฬากีฬาอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าเสียค่าบริการ เพราะ ซี ที เอช เขาจะมีแพ็คไง
คือโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยสมาชิกเราเนี้ยเอากลุ่มมาตรฐานทั่วๆไปก่อนกลุ่มแพ็คเล็กของเรา
อ่าถ้าเป็น standard ก็จะเสียค่าบริการเท่าเดิมอยู่แล้ว
ลูกค้าจะเสียค่าบริการหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยบาทตามปกติที่ท่านเคยเสีย
อ่า ไม่ได้เพิ่ม นะฮะแต่ว่าอยากเปลี่ยนกล่องง่ายๆ
ครับ
ก็มาเปลี่ยนกล่องกับเรา
เมื่อ ก็ ขอคืนกล่อง standard นั้นคืนมา
ครับ
แล้วเราก็เอากล่องนี้ไปติดตั้งให้กับท่าน
ครับผม
กล่อง standard เราก็ไปคืน ซี ที เอส เพราะถ้ากล่องนี้หาย
มูลค่ามันมีครับ
มันมีมูลค่าท่านจะต้องจ่าย
หนึ่งพัน นะฮะกล่องเล็ก
นะในระหว่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเอากลับไปคืนเข้าดีกว่าแล้วที่สำคัญคือไอ้เนี่ยมันเป็น standard
ครับ
แม้ว่าจะมีช่องทีวีดิจิตอลสี่สิบแปดช่องอยู่ข้างในแต่มันเป็น
standard
standard
ครับ
เราได้กล่องอันนี้ไปแล้ว
กล่อง
เป็นกล่อง high def
กล่องที่ดีกว่านะฮะ
สัญญาณชัดกว่าดีกว่าเพราะนั้นเราจะเก็บกล่องทั้งหมด
ครับ
ของ ซี ที เอส กลับคืนไปให้ ซี ที เอส เขา
ครับ อันนี้กรณีลูกค้าใช้ standard อยู่นะฮะอ่า
ครับผม
อันนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้เลยเพราะค่าบริการไม่ได้เพิ่มเติมอะไรอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับชำระค่าบริการเท่าเดิม
ครับ
นะครับ
ส่วนคนที่ใช้กล่อง High Def
ของ ซี ที เอช
หรือในแพ็กเกจที่สูงกว่าเช่น
ครับ
แปดเก้าเก้า หนึ่งพันสองร้อย อะไรพวกกลุ่มต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ย
อะไร ครับ
ถ้าท่านจะยังใช้อย่างนั้นต่อไปท่านก็ใช้ไป
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ
นะครับท่านจะใช้อย่างนั้นต่อไปก็ใช้แต่ท่านจะยกเลิกท่านก็ยกเลิกมา
ครับ
เราก็เอากล่องนี้ไปติดตั้งให้ ก็เสียตามราคาปกติร้อยสองร้อยสามร้อยบาทของเรา
ครับ
ไม่ต้องไปเสียแปดเก้าเก้าอะไรเก้าเก้าของเขา
ครับผมก็ง่ายๆว่ายกเลิกเฉพาะ
นะครับ
ซี ที เอช ไป
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาติดในส่วนของดิจิตอลเอากล่องของกสทชเนี่ยแหละไปติดในรุ่นที่เราเลือกให้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มช่องให้ใช้คู่กับคูปองตัวนี้
ครับ
นะครับย้ำว่าใช้คู่กับคูปองคูปองตัวนี้แต่ถ้ากรณีท่านบอกว่าอยากติด
ครับ
สองจุดสาม จุด
ครับ
จุดที่สองที่สามนี่ท่านต้องซื้อคูปองราคาเต็มเอ้ยต้องซื้อกล่องต้องซื้อกล่องต้องซื้อกล่องนะครับ
ต้องซื้อกล่องราคาเต็ม
ในราคาเต็ม
อ่า
ตามมูลค่าจริงนะฮะ
ไอ้ตัวนั้นเองเนี่ยก็ราคากล่องเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่ว่ากล่องพวกนั้นนะราคาไอ้ไอ้จุดสองจุดสามผมบอกว่า รอก่อน
ให้ใจเย็นนะ
ผมว่านะเดือนมีนาเมษาพฤษภาช่วงนั้นน่ะรับรองราคาลงฮวบเลย
นะฮะอันนี้นะฮะแต่นี้อย่างที่ทราบว่า คูปองใบนี้ท่านจะได้รับถึงบ้าน
ครับ
นะครับย้ำเลยนะฮะว่าเฉพาะ เขาจะระบุเลยว่าเฉพาะเจ้าของบ้านเขาจะมี
ครับ
number บ้าน
เขาไม่ลงชื่อนะ
แต่ไม่มีชื่อนะครับเขาจะเขียนว่าเรียนท่านเจ้าของบ้านนะครับเลขที่นี้นี้นี้นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับให้ดูหน้าตาดีๆนะครับเพราะว่าบางบางท่านเห็นเป็นจดหมายตาครุฑ
อ่า
ไม่กล้าเปิดอ่าน
อ๋อ <laughs> นึกว่าเป็นจดหมาย
นึกว่าเป็นจดหมายราชการอะไรอันนี้ผมแนะนำนิดนึงเพราะครั้งแรกอันนี้ของของผมเอง
เออ ฮะ ฮะอ่า
<laughs> ผมเห็นที่แรก ใครมาฟ้องอะไรเราหรือเปล่าแต่พอดีเห็นรูปอ่าเนี่ยฮะ
อ่า อ่า
น้องทีวีดิจิตอลเนี่ยอ๋อก็เลยอ๋อไม่ใช่ละเป็นคูปองนะครับ
แล้วแล้วเวลาฉีกนะครับคือจริงๆมันมีสองข้างเป็นรอยปรุอยู่ต้องฉีกด้านข้างด้านข้าง
อ่า ฉีกด้านข้างนะครับ
นะครับ อย่าอย่าฉีกแบบซองจดหมายนะครับฉีกแล้วมันขาดเพราะในนี้เขาเขียนเอาไว้ว่า
คูปองต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์
คูปองสมบูรณ์ถ้ามันไม่สมบูรณ์ใช้แลกไม่ได้นะครับ
ครับและต้องมีครบสองส่วนนะครับเขาจะมีต้นขั้วในหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ฮะ เออ
นะฮะ เขาจะมีต้นขั้วในส่วนส่วนสีสีแดงที่เป็นบาร์โค้ด
ครับ
นะครับกับส่วนที่เป็นรายละเอียดหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยตรงนี้จะเป็นสองชิ้น
ครับ
ต้องอยู่ครบนะฮะ
เออ
เห็นไหมถ้าจะมีรอยปรุอยู่ตรงนี้ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย
ผม เออ
อ่าให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นสองชิ้นนะฮะ
เออ
ต้องอยู่ครบนะฮะอย่าอย่าดึงเล่นอย่าดึงแยกออกจากกันก่อน
ผมกลัวท่านจะไปฉีกเหมือนฉีกซองจดหมายทั่วไป
ต้องระวังนะฮะได้รับมานะครับเขาจะพับมันมาเรียบร้อยนะครับมาอย่างนี้แล้วก็จะมีรอยปุสองข้าง
เออ เออเอารอยปวดเจียวรอยปวดสองข้างออก
ฉีกนะครับแล้วก็ค่อยๆเลาะด้านล่างออก
เออค่อยๆทำนะครับ
ค่อยๆเลาะด้านล่างนะฮะเอานิ้วค่อยๆค่อยๆเลาะตรงนี้จะติดกันอยู่
ฮะ
นะฮะติดมาก็เปิดมาก็จะเจอคูปองเลย
ครับ
อ่านะฮะแล้วก็จะมีเงื่อนไขกติกาทั้งหมดแจ้งไว้ข้างใน
ผมว่าท่านไม่อ่านหรอก
นะฮะ
<laughs>
<laughs> นะฮะรวมถึงมีแนะนำวิธีการ
เออซึ่ง
อันนี้สำหรับซื้อกล่องไปติดเอง
ซึ่งดูไม่รู้เรื่อง
ซึ่ง ต้องต้องช่างจริงๆอะนะฮะต้องเป็นช่างอะนะครับผมดูแล้วทีแรกผมก็ดูแล้วแบบ
<laughs> ครับ ใช่ครับ เออ
มันก็มีเสาอากาศมีกล่องมีทีวี
ฮะ
แล้วยังไม่เห็นบอกเสาบอกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เขาไม่พูดถึงนะ
มันไม่มีมันไม่อะไรพอจะส่งให้ได้หรอกครับ
นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับว่าอยากเป็น High Def ต้องมีตัวนี้คู่
เออ สายที่เข้ามาเป็นเป็นอย่างนี้ครับโดยส่วนใหญ่เท่าที่ไปดูแต่ละกล่องเนี่ยครับเป็นสาย เอ วี ธรรมดาเป็นสามสีครับ
หัว
สีแดงสีเหลืองสีขาว
สามสี
สายพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าต่อเนี่ยต่อเข้าไปเนี่ยปกติเขาจะต่ออย่างนี้ครับกล่องเนี่ยมันจะต่อ
สอดสอดตามตามสีเลยนะฮะ
สีขาวสีแดงสีเหลือง
อ่า
อย่างเงี้ยครับต่อแบบนี้ครับ ต่อแบบนี้แล้วไอเนี้ยก็ไปต่อเข้าทีวีให้ตรงกัน
ครับ
แต่ต่ออย่างแบบนี้นะครับมันไม่เป็น High Def นะครับ
รับสัญญาณดิจิตอลได้นะฮะเป็นดิจิตอลแต่ว่าเป็น
ฮะ ฮะ
standard ไป
ครับผมจริงๆเนี่ยมันมีรูอีกรูหนึ่งครับ เอาอันนี้ออกก่อนนะครับ
จะได้เห็น
เนี่ยมันมีรูอยู่รูหนึ่งคือรู เอช ดี เอ็ม ไอ
ตัวนี้
ฮะเขาก็จะเอาไอ้เนี่ยเสียบ
นะฮะ
เนี่ยฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้แทนสายสี
สามสีได้เลยนะฮะ
นะครับแล้วเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยไปต่อ
ปลายสาย ที่ทีวี
อย่างเงี้ยจึงจะออกมาเป็น High Def
High Def ใช้สายนี้สายเดียวก็ได้
ครับผม
ครับไม่ไม่เปลืองช่อง เอ วี ด้วย
บางยี่ห้อก็มีบางยี่ห้อก็ไม่มี
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ต้องอยู่ที่ทีวีด้วยนะฮะ
เอออยู่ที่ทีวีอีกว่าทีวีมี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยหรือเปล่าอีก
คือประเด็นเนี่ยบางทีกล่องไปเป็น High Def
ครับ
นะครับสัญญาณเป็น High Def แต่ว่าถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าๆหน่อย
ฮะ อ๋ออันนั้นแย่เลยทีวีจอตู้
นะครับข้าง ข้างหลังเนี่ยจะไม่มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ
ครับ
หมายความว่า ทางเดียวที่จะทำได้จะให้เป็น High Def คือเปลี่ยนทีวีอันนี้พูดกันตรงๆนะฮะ
ครับ เข้าใจเออ
แต่ว่าถ้าท่านยังไม่พร้อมดูเป็น stand อ่าเป็น standard ไปก่อนได้ นะครับผม
อ่าต้องบอกงี้ ทีวีที่เป็นจอตู้หนาๆไม่ว่าท่านจะใช้สาย
นะครับหรือว่า เอวี
ตัวนี้ หรือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มันก็ไม่เป็น High Def
ไม่เป็นครับ <laughs> เพราะทีวีไม่รองรับนะฮะ
เพราะว่าทีวีมันไม่ได้เป็น High Def ไม่รองรับ
ครับ
แต่ถ้าจะเป็นจอ
จอแบนแล้วฮะเป็นแอล
เป็นแบนจอ
อีดี แอลซี
แอล อี ดีแอล
ดี
ซี ดี ใช่ครับพวกนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าใช้สายไอ้นี่ มันก็ไม่เป็น High Def
ไม่เป็นครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ
เมื่อไหร่
มันถึงจะเป็น High Def
นะฮะอันนี้
และสายประเภทนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับ มีหลายราคามาก
ก็มีตั้งแต่หลักร้อยสองสามร้อยมี
ครับ
นะครับจนหลักพันนะฮะ
เป็นพันก็มีครับ
บางที่อ่าบางบางยี่ห้อจะเป็นสายใสๆเลย
ครับ
นะครับอันนั้นคุณภาพจะดีหน่อย
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วล่ะ
ครับ
นะครับว่าจะเลือกยังไง
อันนั้นไปว่ากันเอา
อันนั้นอันนี้ลูกค้าต้องซื้อเองนะ
ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถึงบอกว่าผมอยากจะตอนนี้ผมให้ทางช่างเทคนิคของเจริญเคเบิลทีวีเราเนี่ย
ครับ
ซื้อทุกยี่ห้อเข้ามาให้หมดเลย เอามาดูข้างในให้หมดมันมีอะไรบ้าง
หมายความว่า
แล้วเอามา test ให้หมด
ของเจริญเนี่ยมีทุกยี่ห้อ
เออแล้วอันไหนที่มันเข้ากับของ
เจริญได้
โครงข่ายของเจริญเราบ้าง
ครับ
แล้วเราจะได้นำว่าเนี่ยถูกว่ามีอยู่แปดยี่ห้อเนี่ย ถ้าเล็กหมดให้ท่านไปซื้อท่านจะซื้อเนี่ยมันก็ใช้กับเจริญได้แล้วก็ดี
แต่นะครับ แต่ท่านต้องโทรแจ้งนะฮะ
ครับ
ว่าท่านใช้ผ่านดิจิตอลเพื่อรับช่องสัญญาณดิจิตอลของเราเพิ่ม
นะครับ ครับทีนี้กลับไปอีกนิดหนึ่งในเรื่องของกล่อง ซี ที เอช
ครับ
กล่อง ซี ที เอช ที่เป็น standard คือกล่องเล็ก
กล่องกล่องเล็กนะฮะกล่อง standard
เมื่อท่านติดกล่องนี้แล้วเราขออนุญาตขอกล่อง ซี ที เอช คืนที่เราให้ยืมเนี่ยขอคืน
ต้องขอขอคืนจริงๆนะครับ
นะครับคืนตรงนี้จะมีสองอย่างคือคืนโดยที่เรารับกล่องนั้นกลับมาแล้วไปส่งให้ ซี ที เอช เขา
ครับ
กับอันที่สองท่านจัดส่งไปให้ ซี ที เอช โดยตรง
เพราะว่าที่
แต่ว่าท่านคงไม่สะดวกหรอก
ส่งส่งที่ช่างเราตอนที่เราไปติดตั้งก็ได้
เดี๋ยว ส่งที่ช่างเราตอนนี้เราไปติดตั้งเพราะเราต้องอยากจะไปติดตั้งแต่ถ้าท่านซื้อกล่องนี้ไปติดเอง
ครับ
กล่องไอ้นี้ นะครับที่เป็นกล่อง standard ของ ซี ที เอช ให้ยืมเนี่ย
ต้องคืน
ซี ที เอช เขาให้ยืมเจริญเราเป็นคนนำไปให้ท่านยืม
ครับ ครับ
ในนามของ ซี ที เอช เพราะนั้นเวลาคืนถ้าท่านไม่คืนผ่านเจริญ ก็ต้องนำคืนตรงไปที่
ตรงไปที่ ซี ที เอช
ซี ที เอช เขา
ครับวุ่นวายอีก
ถึงจะวุ่นวายเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงอยากจะบอกว่า ถ้าท่านจะติด ดี วี ที ทู เนี่ย
ครับ
ให้ช่างเราไปติดให้เถอะแล้วเราจะได้เก็บกล่อง ซี ที เอช กลับมาแล้วเสร็จรับจากท่านว่าเรารับกลับมาแล้ว
ครับ
ท่านไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
แล้วเราก็เอาไปคืนให้ ซี ที เอช เขา
นะฮะ
ทุกคนก็จบกล่องนี้ก็เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน
ของท่านเองทุกอย่างจะจบในขั้นตอนเดียว
นะครับ แล้วในอนาคตท่านจะมีจุดสองจุดสามจุดสี่ท่านจะต้องใช้กล่องนี้เพิ่ม ท่านก็ไปซื้อท้องตลาดมาติดได้แล้วก็แจ้งเราหน่อยหรือแจ้งมาที่เรา
หรือจะ หรือจะ ไปติดให้ก็ได้ครับ
เราก็ไปติดตั้งให้
แต่เสียค่ากล่องเต็มราคานะครับ
นะครับ ครับ เสียค่ากล่องเต็มราคาคือเจริญละ
ราคาจริงนะฮะราคาจริง
เจริญเราไปซื้อราคาเท่าไหร่
จ่ายเท่านั้น
เราก็ให้ท่านจ่ายเท่านั้นเราไม่ได้บวก
ครับ
เพราะว่ากล่องไม่ใช่ของเรา
ใช่ฮะคือง่ายๆว่าเราไม่ได้เอากำไรจากการขายกล่อง
ไม่เลย
ไม่นะฮะคือ
นี่คือการบริการล้วนๆ
ทุกอย่างเนี่ยเรา ทำให้ที่ จริงๆเราลงทุนเยอะเหมือนกันฮะเอาเอากล่องมาเล่นเนี่ย
โอ้เยอะฮะ คือกล่องนั้นก็อย่างหนึ่งแต่ว่าเราต้องลงทุนห้องส่งของเราเพื่อให้รองรับ ที ทู หลายล้าน
ตอน ก็
นะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับอันที่สอง เราจะต้อง <coughs> เอ่อ เอ่อนำช่อง
ครับ
ดิจิตอลของเรา
ครับผม
มาใส่ในกล่องอันนี้ให้กับท่าน
ครับ
แต่เราเต็มใจจะทำมากเลยเพราะได้ทดลองดูแล้ว สัญญาณภาพ ชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
ชัด คือบ้าน
ผมเชื่อเลยนะ
ครับ
ท่านไหนที่เอากล่อง ที ทู ที่เจริญแนะนำไปติดนะครับ ท่านจะไม่ดู ช่องอนาล็อกอีกเลย
ใช่ฮะนะครับจริงๆถ้าถ้าต้องเทียบกันจริงๆต้องเปิดคู่กันเนี่ยเพราะอย่างที่ห้องส่งเรามีบ้านคุณวิชิตเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ห้องนอนมีกี่จอฮะ
<laughs> เยอะเยอะ
ห้องนอนในห้าหกจอ
เยอะ
คุณวิชิตจะเทียบกันไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับว่าสรุปตรงนี้สั้นๆได้คูปองกสทชมาแล้วท่านสมาชิกใจเย็นนิดนึง
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอการประชาสัมพันธ์ของเราว่าตอนนี้สามารถซื้อกล่องทีวีดิจิตอลของกสทชผ่านทางเจริญได้แล้ว
ครับ
นะครับเรามีบริการทั้งติดตั้งให้แล้วเดี๋ยวเราเพิ่มช่องให้ค่าบริการท่านชำระเท่าเดิมนะครับอันนี้คือ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับ
แต่ถ้าใครเป็นเสือปืนไวนะ
ก็จ่ายแพงหน่อยนะฮะ
ใครเป็นเสือปืนไวนะครับซื้อมาแล้ว มีแล้ว
ครับ
ถ้ามีแล้วเนี่ยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราดูกัน
ลองเอาสายเสียบเลยครับ
ลองดู
ดูที่ว่าดูได้ไหม
อ่ะลองดู
วันนี้เองเนี่ยถ้าเสียบเลยนะครับ จะดูทีวีดิจิตอลได้
ยี่สิบเจ็ดช่อง
ยี่สิบเจ็ดช่อง แล้วจะมีช่องแปลกๆใส่เข้าไปอีกสองช่อง
ลองดู
เป็นช่องเจริญ ใส่เข้าไป test ว่าเราต่อหางได้ไหม
ครับ
ปรากฏว่ามันได้
ลองดูอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราต่อหางสองช่องได้แล้ว เดี๋ยวเราจะต่อหางสี่สิบช่อง
ครับ
ต่อหางร้อยช่อง ต่อหางสองร้อยช่อง ไอ้นี่เราจะเพิ่มเป็นขั้นเป็นตอนนะครับระบบตรงนี้ที่เราจะเพิ่มเนี่ยอาจจะสมบูรณ์ในตอนต้นปี
ครับ นะฮะอ่ะช่วงนี้ทดลอง
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าปีใหม่นะครับถือว่าเราเริ่มไปติดตั้งให้ท่านสมาชิกแบบ full package ในปีใหม่
ครับ ครับ
เอากล่องนี้ไปติดตั้งทีวีดิจิตอลเนี่ยของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับที่ตั้งอยู่นี่ไม่ใช่ว่ามันจะได้นะครับ
ครับ ใช้ได้นะยังยังไม่ยัง
เอามาตั้งดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเรากำลังจะเลือก ผมมองว่าตามแผนเนี่ยต้นปีนะครับ
ครับ
เดือนมกราหลังจากเที่ยวกลับมาเรียบร้อยแล้ว
สมบูรณ์แบบแน่นอน
นะครับ กล่องนี้จะดูช่องทีวีดิจิตอลบวกเจริญได้ประมาณสักสองร้อยช่อง
สองร้อยช่องนะฮะ
แล้วสัญญาณเป็น High Def
ครับผมอ่ะอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนิดนึงในส่วนของทีวีดิจิตอลนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมาพูดถึงช่องแกรมมี่นิดนึง
ครับ ครับ
นะครับว่าเขาจะเป็นยังไงมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างพักสักครู่ครับ